ครับคราวนี้จะมาทดสอบนะครับลำโพงเสียงดีนะครับจากเยอรมันอีกคู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ Dual นะครับ Dual CL770 นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเดิมๆทั้งหมดนะครับเป็นลำโพง3ทางนะครับ หน้ากากเปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่าด้านหลังนี่ผมเปิดถ่ายรูป ภายในให้ดูแล้วนะครับ network ขนาดใหญ่มากนะครับขดลวดเบ้อเร่อเท่อเลยนะครับ ดอกลำโพงนี่สุดยอดมากนะครับ เดิมๆทั้งหมดไม่มีซ่อมนะครับ ตัวนี้เนี่ยผลิตปี 1976 นะครับ 43 ปีแล้วนะครับ เสียงดีมากนะครับ อิ่มหวานใสนะครับ ตัวนี้นะครับ ตู้ปิดนะครับ เบสนุ่มนุ่มมากจริงๆครับ เบสของเขากลางหวานนะครับ แหลมใสสะอาดนะครับ ไม่บาดหูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยความสูงนะครับ ความสูง 48 เซนติเมตรลึก 20 กว้าง 25 เซนติเมตรนะครับ ทนกำลังขับได้ 70 วัตต์นะครับ 4 โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับ ดอกเบสขนาด 7 นิ้วนะครับกรวยกระดาษขอบยางนะครับ เสียงกลางขนาด 3.5 นิ้วนะครับ เป็นโดมนะครับ โดมผ้านะครับ นุ่มนวลมากนะครับ เสียงแหลมนี่ 2.5 นิ้วเป็นโดมผ้าเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับ สภาพตู้นะครับ ไม่มี บวมไม่มีอะไรนะครับ เดิมๆนะครับ Make in เยอรมันนีนะครับ Dual นะครับ ก็จะเป็นแจ็คเสียบแบบอย่างนี้เลยครับ ผมมีสายให้นะครับ ก็จะมีตำหนิตู้อยู่แค่ตรงมุมนะครับ สีมันถลอกหลุดออกไปนะครับ ตัวนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ นอกนั้นดอกอะไรก็จะเดิมๆทั้งหมดนะครับ ใครอยากเห็นดอกภายในกับ network นะครับ ขอดูได้นะครับไลน์เข้ามาขอดูได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไลน์นี่ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปทุกอันนะครับ ใครอยากถามอะไรถามได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูเลยนะครับ ลองฟังดูเลย
พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่เคยเติม รักใครให้ใจเพิ่มเลย ยังหัวใจเก่ายังคอยเฝ้า รักดังเคยใจมันอยู่เฉยเฉย มันเบรกเหมือนเอ็กซเรย์ พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่ เคยเสริม เพิ่มใจของใครปนเป ในใจ ของพี่เธอยังเป็นที่รักโอเค ไม่เคยเปลี่ยนเวียนรักหันเห ทายเทไปให้ใคร ใจพี่ซื่อๆมันก็ยังซื่อเหมือนเก่า อยากรู้หัวใจของเจ้า ยังซื่อเหมือนพี่บ้างไหม เขาว่าผู้หญิงใกล้ความหวานไม่นานเปลี่ยนใจ ถ้าเธอเป็นอย่างนั้นไป คงมีใครสักคนโชคดี พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักที ยังใช้หน้าเก่าหัวใจเรานั้นยังดี พี่คอยเก็บรักษาเช่น นี้ กี่ปีก็จะไม่ลืม พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่ เคยเติมเพิ่มใครลงไป สักที ยังใช้หน้า เก่าหัวใจเรานั้นยังดี พี่คอยเก็บรักษาเช่น นี้ กี่ปีก็จะไม่ ลืม
โอเคนะครับ เสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเปิดเพลงบรรเลงให้ฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ